การเปิดเผยมานะฮะจากผู้อำนวยการกองพระราชพิธีสำนักพระราชวังครับพูดถึงเรื่องของไม้จันหอมนะครับที่จะนำมาจัดสร้างเป็นพระบรมโกศแล้วก็ตกแต่งพระเมรุมาศรวมไปถึงทำเป็นดอกไม้จันทน์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับโดยเมื่อสองวันที่ผ่านมาคุณจำลองยิ่งนึกผู้อำนวยการกองพระราชพิธีสำนักพระราชวังคุณฉัตรชัยปิ่นเงินหัวหน้างานโหรพราหมณ์และเจ้าหน้าที่กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมไปถึงฝ่ายปกครองครับได้มีการสำรวจแล้วก็คัดเลือกไม้จันหอมจาก สิบเก้า ต้นจาก สิบเก้า ต้นตอนนี้เหลือ สี่ ต้นครับซึ่งจะใช้ในพระราชพิธีนะครับโดย จะเลือกบริเวณ ไม้จันหอมต้นที่ สิบห้า ครับเป็นสถานที่ประกอบพิธีบวงสรวงก่อนที่จะมีการตัดไม้จันหอมอีก สี่ ต้นที่มีการคัดเลือกเอาไว้นะครับก็คือต้นที่ สิบเอ็ด ต้นที่ สิบ แล้วก็ต้นที่ สิบสี่ โดยจะใช้ฤกษ์ครับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีครับซึ่งไม้จันหอมนะฮะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับโดยจะมีการเร่งปรับปรุงพื้นที่นะครับเพื่อใช้เป็นมณฑลพิธีบวงสรวงและตัดต้นไม้โดยเฉพาะจุดบริเวณด้านหน้านะฮะที่เป็นพื้นราบก็จะมีการตั้งโต๊ะเพื่อบวงสรวงแล้วก็จะมีเครื่องสังเวยรวมไปถึงทำเป็นบันไดครับ เป็นบันไดจนถึงต้นที่ สิบห้านะฮะซึ่งจะใช้ในพิธีการหลั่งน้ำเทพมนต์เจิมบริเวณต้นไม้จันหอมแล้วก็จะลงขวานทองที่บริเวณต้นไม้จันหอมต้นที่ สิบห้า เพื่อเป็นปฐมฤกษ์ครับ จะมีการโปรยข้าวตอกดอกไม้บริเวณรอบๆของต้นตันหอมนะครับแล้วก็จะมีการดำเนินการตัดต้นที่เหลืออีกสามต้นไปพร้อมๆกันฮะ
ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเขาบอกว่าต้องปรับพื้นที่ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อจะเป็นการรองรับหน่วยงานราชการต่างๆ ตลอดจนประชาชนค่ะที่เชื่อว่าจะเข้ามาร่วมประกอบพิธีบวงสรวงตัดต้นไม้จันหอมในครั้งนี้ด้วย คุณกาญจนพันธ์คำแหง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีก็คาดนะคะว่าในสัปดาห์หน้าการปรับพื้นที่จะแล้วเสร็จทั้งหมด แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างพร้อมใจการดำเนินการในภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยค่ะ
ครั้งนี้คือครั้งยิ่งใหญ่เลย
เหรอฮะ
ที่ ทำเพื่อพ่อเราอยู่แล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
อืม ครับ
อันนี้ เหนื่อยเพื่อพ่อ ก็ ถือว่าเป็นบุญของที่นี่ครับ
อืม
ถือว่า ได้ใช้ไม้จากที่นี่
อืม
เพราะ ที่อื่นก็ถ้าจะหายากอยู่เหมือนกัน
อืม
ไม้